ถ้าน่ารักซะอย่างจะมีผัวกี่คนก็ได้ใช่ไหมคะ กาลครั้งหนึ่งมีเจ้าหญิงที่นิสัยขี้อายเป็นอย่างมาก ในวันหนึ่ง มีงานเลี้ยงที่จัดขึ้นในปราสาทของเจ้าหญิง และได้เชิญเจ้าชายรูปหล่อมา และแล้วเจ้าหญิงก็ได้ตกหลุมรักเจ้าชายตั้งแต่แรกเห็น แต่ทว่าในตัวของเจ้าหญิงนั้นเป็นคนที่ขี้อายเป็นอย่างมาก จนไม่สามารถที่จะสารภาพความรู้สึกของตัวเองได้ เพราะฉะนั้นแล้วเจ้าหญิงได้ตัดสินใจที่จะขังเจ้าชายเอาไว้ เจ้าชายนั้นไม่ได้กลับอาณาจักรของเขาอีกเลย และอยู่กับเจ้าหญิงตลอดไป ตั้งแต่วันนั้นเจ้าหญิงก็ได้ฝึกระเบียบให้กับเจ้าชาย กูเริ่มรู้สึกแปลกๆเลยนะเนี่ยนิทานเชี่ยอะไรวะเนี่ย เปิดมาในตอนที่หนึ่งเคกิได้ตื่นจากความฝันที่เลวร้ายที่สุดของตน ตอนที่สามเสนอตอนคนขี้อายเป็นซินเดอเรลล่า น้องสาวของเคกิได้ถามกับเคกิไปว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นล่ะเห็นตะโกนเสียงดังสลั่นเลย เคกิก็เลยตอบไปว่าฝันว่ารุ่นน้องได้ยัดกางเกงในเข้าปากของเขา ในหน้าตาของเคกินั้นก็ไม่ต้องพูดถึงมึงเสพมากี่เม็ดวะเนี่ย เคกิก็ได้บอกกับน้องสาวของเขาไปว่าวันนี้เขาไม่อยากไปโรงเรียนเลยสักนิด แต่ถ้าว่าน้องสาวของเขาก็ไม่อนุญาตเพราะฉะนั้นมึงไปซะเคกินั้นไปพร้อมด้วยกับสีหน้าเหมือนกับคัดลอกเรื่องกินทามะไปเลยยุยกาตัวละครที่ยัดกางเกงในเข้าปากของเคกิจากตอนที่แล้ว ที่เคกิเป็นลมนั้นก็เพราะว่าเขามีความสุขมากจนเกินไปยังไงล่ะ เรื่องนั้นช่างมันแต่ว่าหมอเนี่ยโคตรจับเลย ในด้านของเคกินั้นก็ไม่เคยคิดเลยว่ายุยกาจะมีด้านมืดแบบนี้ เคกิได้คิดว่าซินเดอเรลล่าอาจจะไม่ใช่รุ่นน้องและรุ่นพี่ของเขาก็ได้ งั้นที่เหลือก็เพื่อนร่วมชั้นของกูไง ในตู้ล็อกเกอร์ของเคกิได้มีเสื้อในของใครก็ไม่รู้วางเอาไว้อยู่ และได้มีจดหมายเขียนไว้ว่ามีหน้าอกมากกว่าที่คิดอีกนะคะ จากยุยกะ ในด้านของเคกินั้นก็ได้ไปถามกับยุยกะว่าต้องการอะไรกันแน่ ยุยกะก็เลยตอบว่าไม่มีความสุขกับกางเกงในงั้นก็เอาเสื้อในไปซะ และในด้านของยุยกะก็ได้เอาหนังสือเล่มหนึ่งเพื่อที่ให้เคกิอ่าน ซึ่งมันเป็นนิทานเจ้าหญิงขี้อายที่ผมเล่าตั้งแต่เปิดคลิปแรกๆเลยนั่นแหละ พอเคกิได้ยินแบบนั้นอะไรมันจะตรงเป๊ะขนาดนี้วะ ทางยุยกานั้นก็ได้ถามกับเคกิไปว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับนิทานเรื่องนี้ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ทำให้ใจเต้นตึกตักตึกตักเลยใช่ไหมล่ะ เคกิก็เลยตอบไปว่ามันก็จริงนะที่ทำให้ใจเต้น แต่มันคนละความหมายกันเฟยยุยกาก็เลยบอกกับเคกิไปว่าอยากให้ความสัมพันธ์ของเขากับเคกินั้นเป็นแบบนั้น จากนั้นเคกิก็หนีออกจากห้องอย่างสุดชีวิต จากนั้นเคกิก็ได้เปิดตู้ล็อกเกอร์ ซึ่งข้างในนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่โคตรจะแย่แบบสุดๆไปเลย ในขณะที่เคกิกำลังหวาดผวากับของที่อยู่ในตู้ล็อกเกอร์ จู่ๆอาจารย์ก็ดันมาพอดี มันทำให้เคกิเนี่ยทำอะไรไม่ถูกกันเลยทีเดียว ซึ่งของที่อยู่ข้างในตู้ล็อกเกอร์เนี่ยมันคือภาพ แล้วก็เอาภาพภาพนั้นนั่นแหละมาแบล็กเมย์เขา เคกิก็เลยรีบวิ่งไปที่ห้องชมรมเพราะคิดว่านั่นเป็นฝีมือของรุ่นพี่ของเขาเปิดประตูปุ๊บก็พบว่ารุ่นพี่ของเขากำลังใส่ชุดเมดและถอดกุญแจมือที่ตัวเองใส่เองไม่ได้และในตอนนี้รุ่นพี่ของเขาก็มีความรู้สึกที่อยากจะเข้าห้องน้ำเป็นอย่างมากแต่ถ้าว่าลูกกุญแจนั้นอยู่ในหน้าอกของรุ่นพี่สิ่งที่เคกิต้องทำนั่นก็คือล้วงมันออกมาหรือจะปล่อยให้ชิงช่องราดสุดท้ายแล้วเคกิก็ทำมันสำเร็จและก็ไขกุญแจมือออกได้ในด้านของรุ่นพี่ก็ได้ขอเคกิว่าให้เป็นเจ้านายของเขาได้หรือเปล่าในจิตใจของเคกิฝั่งปีศาจนั้นก็บอกว่าให้เอาในจิตใจของเคกิอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นฝั่งดีก็บอกว่าไม่ต้องเอาฝั่งปีศาจก็ได้บอกว่าจะทำอะไรตามใจชอบก็ได้ทั้งนั้นเลยนะจากนั้นเคกิก็ได้ตัดสินใจว่าไม่ต้องการให้รุ่นพี่มาเป็นทาสของเขาเรื่องแบบนั้นนะถ้าไม่ใช่ความรักพี่ก็ไม่ต้องการหรอกนางสมแล้วที่เป็นพระเอกในโลกอนิเมะผมว่าถ้าเป็นโลกของราชานี่คงแต่งงานกันตั้งแต่ตอนแรกแล้วล่ะจากนั้นเคกิก็ได้หนีออกมาอย่างสุดชีวิตจากรุ่นพี่เป็นครั้งที่สองครั้งแรกกับรุ่นน้องครั้งที่สองกับรุ่นพี่จากนั้นในด้านของเคกิก็ไปปรึกษากับเพื่อนของเขาตามเคยเรื่องซินเดอเรลล่าเนี่ยและเคกิก็ได้บอกกับเพื่อนเขาไปว่าบางทีรุ่นน้องกับรุ่นพี่ของเขานั้นอาจจะไม่ได้เป็นซินเดอเรลล่าก็ได้เพื่อนของพระเอกก็ได้บอกว่าเหลืออยู่คนเดียวแล้วสินะซึ่งเขาคนนั้นก็คือนันโจนั่นเองในบางครั้งเธอก็จ้องเคกิซะด้วยสิจากนั้นเคกิก็ได้พักสมองและคิดเรื่องผู้หญิงสักแป๊บหนึ่งให้ตายสิผู้หญิงนี่เข้าใจยากจริงๆเลยทั้งรุ่นพี่ซายุกิทั้งรุ่นน้องยุยกะทั้งเพื่อนร่วมชั้นนันโจถ้ามีสูตรที่จะไขความรู้สึกของพวกเธอได้ก็คงจะดีในขณะที่เคกิกำลังจะไปห้องชมรมอยู่นั้นจู่ๆรุ่นน้องอย่างยุยกะก็ได้มาจับตัวของเคกิเอาไว้จับนั่งบนเก้าอี้แล้วก็มัดด้วยเชือกในด้านของยุยกะก็ได้บอกกับเคกิไปว่าไม่ได้นะปล่อยยุยกะแบบนี้แล้วก็ไปหารุ่นพี่แม่มดเนี่ยเป็นท่าที่หัวแข็งแบบนี้ก็ต้องถูกลงโทษกันสักหน่อยแล้วล่ะ ยุยกะนั้นก็เลยบอกกับเคกิว่าให้จูบส้นตีนของเธอทั้งกายและจิตใจสัญญาว่าจะเป็นของยุยกะตลอดกาลแต่ในด้านของเคกินั้นก็ได้ปฏิเสธไปรุ่นน้องอย่างยุยกะก็ไม่ได้ใจร้ายอะไรขนาดนั้นก็เลยยื่นข้อเสนอให้กับเคกิไปจงเลือกมาว่าจะจูบส้นตีนหรือปากในตอนที่ยุยกะจะจูบปากของเคกิอยู่นั้นในตอนนั้นรุ่นพี่ก็มาพอดีเลยและได้บอกว่าหยุดแค่นั้นแหละแน่นอนว่าทั้งคู่นั้นได้เปิด skill ปากบวกกันแทบจะทันทีและในตอนที่รุ่นพี่กับรุ่นน้องกำลังแย่งเคกิอยู่นั้นจู่ๆเพื่อนร่วมชั้นอย่างนันโจก็มาและชิงตัวของเคกิไปและตัวของเธอนั้นก็มีท่าทางที่แปลกอย่างสุดๆนันโจนั้นก็เลยบอกกับเคกิไปว่าจะทำตัวดีกับคนอื่นแบบนั้นไม่ได้นะไอ้ท่าทางนันโจในตอนนี้เนี่ยเหมือนกับขึงเคกิเป็นอย่างมากเคกิก็เลยถามไปว่ากังวลเรื่องนั้นไปเพื่ออะไรวะเธอก็เลยตอบไปว่านั่นก็เพราะยังไงก็เถอะไม่ได้ก็คือไม่ได้นั่นแหละไม่พูดสักทีวะ เคกิก็เลยถามว่าทำไมล่ะนันโจก็เลยตอบไปว่าที่คิริวอยู่กับคนอื่นน่ะฉันไม่เอาด้วยหรอกนะนันโจนั้นจะเป็นคนส่งจดหมายรักให้กับเคกิหรือเปล่านั้นโปรดติดตามตอนต่อไป